เดี๋ยววันนี้พี่ฝนจะพาทุกคนมาเล่นด่าน Obby กระโดดลงรูกันดีกว่า
Obby กระโดดลงรูเนี่ยนะพี่ฝน
ใช่แล้วเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเพื่อนหยิบอะไรมา
อ๋อ โทรศัพท์สายลุง
โทรศัพท์สายลุงอะเหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ใช่สายลุงธรรมดาแล้วอันนี้เป็นโทรศัพท์ pop it สายลุงอะ
จริงๆแล้วเป็นแค่แผงกรอบข้างนอกที่เป็น pop it อะนะ
เดี๋ยวก่อนหยิบตรงนี้ได้เลยงั้นเหรอ
ของฟรี
โอ้เพื่อนบอกว่าของฟรีหยิบได้เลยไหนไหนนี่ไงมาแล้ว
กดถ่ายรูปเลยนะ แชะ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 
โอ้ โอ้ถ่ายรูปได้จริงๆด้วยเดี๋ยวถ่ายเป็นที่ระทึกหน่อยดีกว่าก่อนที่เราจะกระโดดลงไปอ่ะนะ
แล้วมันจะโดดลงไปดีเหรอพี่ฝน
<laughs> ก็นี่ไงเขามีลูกศรชี้ลงไปข้างล่างเนี่ยโอ้อุตะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ข้างล่างอย่างสูง
ใช่แล้ว ฉันกำลังจะบอกเลยว่า ขนาดฉันเป็นแมว ฉันยังโอ้โห
โอ้โหเพื่อนลงไปแล้วอ่ะทุกคน
ไปแล้วนะ
<laughs> ไปแล้วเหรอถ้าอย่างนั้นพี่ฝนก็ต้องรีบลงไปแล้ววู้ฮู้เดี๋ยวก่อนทำไมมันสโลว์อ่ะ
โอ้โห มันไม่ได้สโลว์พี่ฝน แต่ว่ามันสูงมากๆเลยต่างหาก
มันสูงมากเลยเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้จริงด้วยสูงมากๆเลยนะเนี่ยใกล้จะถึงหรือยังอ่ะเฮ้ออุตะเดี๋ยวก่อน ถึงแล้วงั้นเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝน ทำไมเรามาโผล่ที่นี่อ่ะ
ไม่รู้สิเฮ้ยแต่ดูเหมือนว่าที่นี่ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นออบบี้ที่ โอ้โห
ทำไมอ่ะ
รุ้งทั้งอัน
โหมันกว้างขวางมากเลยอะขอบอก
งั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าพี่ฝน
โหมันจะง่ายไหมเนี่ยดูท่าทางยาวไกลน่าดูเลยนะ
ฉันจะบอกว่าดูจากทรงแล้วอะนะ วิ่งไปก็ถึงแล้ว
วิ่งไปก็ถึงแล้วเหรอปุ๊กปิ๊ก
เฮ้ย งั้นลองเลยดีกว่าปุ๊กปิ๊กไป
<laughs> ไปไม่บอกเลยโอ้มาแล้วมาแล้ว
มานี่เร็วพี่ฝน
โอ้นี่ไงโอ้มันมีเส้นทางให้เราไปข้างหน้ามีลูกศรน่ะ
พี่เอกว่าเดินเอาก็ได้นะเนี่ย
จริงเหรอ
จริง
เออใช่จริงด้วยเราสามารถเดินได้เลยอะ
วู้ฮู้
โอ้เป็นออบบี้ที่ง่ายไม่ต้องกระโดดอะไรให้ยุ่งยากเลย
เฮ้ยมันหาย
<laughs> เดี๋ยวโอ้พอซูมไกลๆแล้วหายไปไหนก็ไม่รู้ใจหายแวบเลยนะเนี่ย
รีบมาเร็วเข้า
โอ้ ข้างหน้ามีเส้นทางอีกยาวไกลเป็นสีสายลุงแสบตาใช่ไหมเลย
เอ๊ะแล้วจะกระโดดทำไมกันเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันเดินเอาก็ได้อะ
โอ้เกือบไปเลยเมื่อกี้เกือบตก
โอ้ เป็นไงบ้างอะ
ลูกศรเขาวิ่งไปข้างหน้านำทางเราให้ไปต่อ
ถูกต้อง เวลาที่เรามาเก็บเขาเรียกว่าอะไรนะตรงเนี้ย
เขาเรียกว่าเส้นชัย
พอเข้าเส้นชัยปุ๊บ ลูกศรวิ่งหนี
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมีป๊อกอีกด้วย
เฮ้ย เหยียบได้ด้วยอะ
พี่เอกลองเหยียบไปก่อนเดี๋ยวพี่ฝนตามไป
ดูดิ ปอแปะปอแปะปอแปะอะ
โอ้โหอดใจไม่ไหวขอเหยียบต่อก็แล้วกันนี่ว้าวเสียงดังน่าเล่นชะมัดเลยอ่ะ
เพื่อนเดินกลับไปดูด้วยพี่ฝน
เพื่อนขอกลับมาเล่นต่อได้หรือเปล่าอ่ะ
เพื่อนแบบ ฮะ ทำไมเธอต้องเดินกลับไปด้วย
โอ้มันสนุกมากเลยขอบอกเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้เราจะต้องเลือกหรือเปล่า
เนี่ยพี่เอกเลือกแล้วเลือกตรงกลาง
เอาไปได้เลยเหรอ
พี่เอกว่าไม่มีอันไหนตกหรอก
ไม่ตกเลยสักอันเดียวอ่ะทุกคน
เฮ้ยทางสายลุงอะ
ทางสายลุงโอ้โห้
วู
วิ่งเร็วด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยอย่างนี้แป๊บเดียวก็ชนะแล้ว
โอ้อย่างนี้นะชวนเพื่อนมาเล่นกันหลายๆคนนะรับรองไม่มีทางตุยแน่นอน
ใช่เพื่อนๆน้องๆคนไหนที่กระโดดไม่คล่องนะแนะนำเลยมาด่านนี้
ใช่แล้วด่านนี้นะอย่างง่ายเลย
ยังไงต้องชนะแน่นอน
มีลูกบอลลูกเบลเลอร์เทอร์สีแสบตา
เฮ้ยจริงๆเราไม่ต้องกระโดดก็ผ่านได้ละมั้ง
เราเดินเฉยๆเหรอ
เนี่ยเดินเฉยๆนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
บังได
บังไดที่ไหนก็เรียกว่าบันได
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวทุกวันนี้เนี่ยพูดกันยังไม่ค่อยชัดเลยแหละขอบอก
พี่ฝนนี่อะไรอ่ะ
สไลเดอร์
สไลเดอร์สายลุง
ใช่แล้วสไลเดอร์สีสายลุงวู้ฮู
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
้เกือบไปนึกว่าจะล่วงลงไปซะแล้ว
เขามีกล่องอะไรใสๆกั้นอยู่ด้วยอ่ะ
ใช่แล้วเขากลัวเราเป็นอันตรายเขาก็เลยกั้นเส้นทางเอาไว้ให้เราไม่ให้ล่วงลงไปไง
พี่เอกว่าเราวิ่งไปเลยก็ได้นะเนี่ย
วิ่งไปเลยงั้นเหรอ
ไม่ตกแค่สะดุดนิดหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดูเหมือนว่าแถบข้างบนเราจะมาได้เกือบครึ่งทางแล้วนะเนี่ย
ใช่แล้วเรามาแป๊บเดียวเองพี่ฝนกระโดดทำไม
โอ้ยสุดยอดไปเลยนึกว่าจะตกไงเห็นเพื่อนกระโดดก็เลยกระโดดตาม
เออเพื่อนก็คงกระโดดตามเพราะปกติออบบี้ต้องกระโดดไง
เดี๋ยวนะเฮ้ยนี่บันไดเออทำไมมันสูงขนาด <laughs> เดี๋ยวเพราะมันสูงเกินปุยมุ้ยอ่ะ
เดี๋ยวก็ถึงแล้วนะอีกแป๊บเดียว
มันไม่แป๊บแล้วนะอย่างเนี้ย
เออจริงแฮะทำไมคราวนี้เดี๋ยว
เออมันสูงมากเลยขอบอก
ขอซูมดูก่อนได้ไหม
เฮ้ยแย่แล้วเพื่อนหล่น
อ้าวเพื่อนหล่นเฉย
เพื่อนหล่นลงไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันไม่สูงธรรมดามันสูงมาก
เดี๋ยวเพื่อนขึ้นมาใหม่ก็แล้วกันนะ งั้นพวกเราไปกันต่อดีกว่า
นี่ไงพี่เอกเดินอย่างเดียวเอง
เดินไปแล้ว
อ้าวพี่ฝนจะตกแล้วนะ
ไม่มีทางตกหรอกเพราะว่าออบบี้อันเนี้ยนะง่ายมากเลยขอบอก
แต่มันก็มีช่องให้หล่นลงไปเห็นเปล่า
<laughs> เดี๋ยวมีพระจันทร์อยู่ข้างล่างได้ไงอ่ะ
ฮะเออจริงแฮะ
พระจันทร์อยู่ข้างล่างเฉยเลยอ่ะทุกคน
งั้นแสดงว่าเราขึ้นมาอยู่สูงกว่าพระจันทร์เหรอ
จริงเหรอหูเราอยู่กันบนอวกาศเหรอ
น่าจะเป็นไปได้นะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวทางนี้ระวังให้ดีนะข้างๆเนี่ยมันจะเป็นเลเซอร์อ่ะ
หรอ
ใช่แล้ว ตามมานะตามมาอันนี้ง่ายมากเลย
เดี๋ยว
<laughs> ง่ายเกินปุยมุ้ย
นี่เราแค่เดินอย่างเดียวเอง
ไม่คิดว่าจะง่ายขนาดนี้เลยอ่ะทุกคน
ทางนี้เลยพี่ฝน
นี่ไงกำลังตามไป
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เฮิบเจิบเฮิบเจิบได้แล้ว
ข้างหน้านี่ยากพอสมควรเพื่อนไม่กล้าไปอ่ะ
เพื่อนไม่กล้าไปกลัวหล่นเนาะ
เออแต่พี่เอกคิดว่าเดินไปเฉยๆก็ผ่านนะ
งั้นเราก็กระโดดเป็นตัวอย่างให้เพื่อนก็แล้วกัน
เฮ้ยพี่ฝนระวังอันนี้ระวังอันนี้
อันนี้ไม่เป็นไรแล้วกระโดดผ่านแป๊บเดียว
เออไม่ได้เล่นง่ายๆอย่างนี้มานานแล้วเนี่ย
พอถึงแล้วไม่คิดว่าจะง่ายขนาดนี้เรารีบไปกันต่อดีกว่า
ข้างหน้านั่นก็จะจบแล้วนะ
ฮะอะไรยังไม่ถึงครึ่งทางบอกจะจบแล้วเหรอ
เนี่ยจะถึงแล้วเห็นเปล่าเส้นชัยอยู่ตรงนู้นน่ะ
ไหนอ่ะ
นั่นไงอยู่ข้างหน้าเรานั่นไง
อ๋อเออใช่จริงด้วยงั้นเรารีบไปกันดีกว่า
ใช่เราต้องรีบไปเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องวนกลับไปอีกฝั่งหนึ่งก่อน
ฮึบจึบ นี่ไงลูกศรนี่ไปแล้ว
อันนี้ก็เดินขึ้นได้เลยเนี่ย
อันนี้ไม่มีช่องว่างเลยอ่ะ
ใช่เดินขึ้นอย่าให้หล่น
เดินไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึง
ใช่มันจะขึ้นขึ้นลงลง
ฮึบฮึบเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือบันได
บันไดเหรอ
<laughs> มีบันได
เฮ้ย
เอ้าเป็นไงอ่ะ
มันหาย
เอาบันไดหายเหรอ
จริง
เฮ้ยบันไดหายจริงด้วยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ชอบของชอบ
แล้วจะทำอะไรต่อ
เดี๋ยวขอเดินกลับขึ้นไปใหม่ได้เปล่า
<laughs> แล้วจะกลับขึ้นไปทำไม
<laughs> ชอบอ่ะมันสวย
เฮ้ย มาแล้ว
นี่ไง กลับขึ้นมาแล้วมันก็หายจริงอ่ะ
แล้วก็เดินลง
ใช่เดินลงแยกกันไป
แยกกันไปนะ
เอามาเลยเร็วตามมานะตามมาเฮึบจึบ
อ้าวแล้วดูมากระโดดแกล้งดีนะเกือบไม่ทัน
โอ้พี่เอกเก่งอะคราวเนี้ย
พี่เอกวิ่งลงมาเร็ว
เดี๋ยวเร็วตามมาเร็วเข้าตรงนี้นี่ไม่ต้องกระโดดเลยอะเดินมาแป๊บเดียวก็ถึง
ต้องกระโดดตอนท้ายหน่อยนึงนะ
เดี๋ยวก่อนเฮ้ยตรงนี้มันเป็นประตู
ประตูเหรอพี่ฝน
ถ้าเดินไปผิดประตูอาจตุยได้นะ
ไม่เห็นเป็นไรเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ตุย
ไม่ตุยเหรอ
แค่กระจกกั้นไว้เฉยๆอ่ะ
อ๋อแค่ทะลุไม่ได้ใช่เปล่า
ใช่แล้วแค่เดินไปเฉยๆธรรมดาก็ผ่านแล้ว
เฮ้ยอย่างนี้ก็สบายเหมาะกับเรามากเลย
ง่ายมากเลยขอบอกเดี๋ยวขอถ่ายรูปเป็นที่ระทึกก่อนจุบจับจุบจับจุบจับ
ตามมานะตามมา
กำลังตามไปวุ้ยนี่นึกว่าจะหล่นไม่หล่นแฮะ
ไม่หล่นแค่เกือบเกือบ
แค่เกือบเกือบตรงนี้เหมือนในนี่เลยอ่ะยากันยุงอ่ะ
ยากันยุงอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ไงกล่องยากันยุงอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้มันเป็นโลโก้พรีเมียมของ Roblox เขา
เอาเหรอโลโก้
คนที่เป็นพรีเมียมก็จะมีอย่างเงี้ยอยู่หน้าชื่อ
อ๋องั้นเหรออ๋อ
โอ้พูดจะเสียกลายเป็นยากันยุงไปแล้ว
เอาไปเร็วเข้า
ไปเร็วเข้า
เดี๋ยวกำลังกระโดดไป
เฮ้ยสองคนนี้เล่นอะไรกันเนี่ยทำไมน่าจะถึงได้ตั้งนานแล้วนะ
จริงๆแล้วจอร์จกับปุ๊กปิ๊กมากันสองคนคิดว่าน่าจะถึงตั้งนานแล้วนะครับ
เมื่อไหร่นายจะมากับฉันสักทีอ่ะ
เมื่อไหร่ที่ปุ๊กปิ๊กมากับลอล่าเดี๋ยวจอร์จค่อยตามมากันแล้วกันนะครับ
โถ่ไอ้
<laughs> โอ้แล้วจะมีวันนั้นไหมเนี่ย
ฉันก็ไปขอลอล่าแล้วแต่ลอล่าบอกยังไม่ค่อยว่าง
ลอล่าไม่ค่อยว่างเหรอปุ๊กปิ๊ก
เฮ้ยข้างหน้าเนี่ยอะไรอ่ะเป็นกล่องสายรุ้งเลยอ่ะ
ฮะกล่องสายลุงเดี๋ยวต้องถือโทรศัพท์ไว้ถ่ายอันนี้ด้วยไว้ลง YouTube
พี่ฝน
ฮะ
เวียนหัวมาก
<laughs> เดี๋ยวถ่ายอัดวิดีโอไว้ลง YouTube ด้วยโอ้เกือบตก
โอ้เกือบหล่นลงไปเลย
เดี๋ยวมัวแต่ถ่ายวิดีโอมองเส้นทางด้วยไม่งั้นเกิดอันตรายได้นะทุกคน
นี่จะถึงแล้วเห็นเปล่า
ข้างหน้าเนี่ยนะเหลือนิดเดียวมีอะไรนะเขาเรียกว่าบันไดล่องหนด้วย
ใช่แล้วบันไดโอ้โหแล้วโอ้โหเกลียวเยอะขนาดนี้
ฮึ ฮึบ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 เกือบไม่ถึงแน่
อันนี้เขามีแท่งอะไรก็ไม่รู้โดดข้ามดีกว่า
ระวังจะตุยนะทุกคนเส้นทางตรงนี้มันอันตรายมากนี่ถ้าเราโดนเข้าไปนั่นเลเซอร์ตัดเราแน่นอน
อีกนิดเดียวจะถึงแล้วเนี่ย
รีบไปกันดีกว่าเนี่ย 98% แล้วเหลืออีกจิ้วเดียวก็ถึงแล้วล่ะนะ
ตามมาเลยถึงแล้วถึงสะพานแล้วเอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวพี่ฝนไปก่อนดีกว่า
ไม่เอาไปก่อนแล้ว
โอ้โหพี่เอกขี้โกง
<laughs> อยู่ทำไมเล่า
โอ้โหอย่างนี้ทุกทีเลยไปก่อนเราแล้วดูข้างล่างสิหายวับไปกับตา
เฮ้ยพี่ฝนทำไมเกลียวเยอะขนาดนี้เนี่ย
<laughs> มันสูงอ่ะ
โห
มันสูงมากเลยกำลังหายวับไปกับตาแล้วอ่ะ
ถ้าหยุดปุ๊บนี่เรียบร้อยอะนะ
ใช่แล้วหยุดปุ๊บตกปั๊บตุยปุ๊บเลย
เอออย่าไปเผลอสะดุดบันไดอะ
ฮึดฮึดฮึบถึงแล้ว
ถึงแล้วนี่เราจะถึงแล้วนะเส้นชัยอะดูดิ
ใช่แล้วใช่แล้วไหนไหนเส้นชัยไหนหันไปดูหน่อย
นู่นไง
อ๋อจริงด้วยอีกนิดเดียวปุ๊กปิ๊กจอร์จเดี๋ยวฉันก็จะถึงแล้วแล้วเราค่อยไปกินข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างกันนะ
ฉันไม่กินหรอกข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างน่ะ
แล้วนายจะกินอะไรอ่ะ
ฉันอยากกินยำปลาทู
อ๋อได้เลยเดี๋ยวฉันสั่งยำปลาทูให้
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวก่อนอันนี้มันหายไปแล้ว
เออหายรีบๆวิ่งเข้าพี่ฝน
โอ้โหข้างล่างมองเห็นพระจันทร์ด้วยอะขอบอก
เกือบจะหล่นลงไปแล้ว
เฮ้ยข้างหน้านั่นอะไรอ่ะ
OX
สัญลักษณ์ XO
OX
XO
OX
นี่ไง X แล้วค่อย O
O แล้วก็ X อีกทีงั้นเปล่า
เอาเหมือนกันนั่นแหละ
เหมือนกันนั่นแหละ
เอาเวลาเรียนหนังสือนะชอบเล่น <laughs> เดี๋ยวเกือบถึงแล้วทุกคนขึ้นบันไดไปต่อดีกว่า
โอ้ยแล้วไปไม่รอเลย
ไม่รอหรอกเพราะว่าบันไดมันหาย
เกือบไม่ทันไปแล้ววู้
เฮ้ย วู้ฮู้
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหมันเป็นเส้นทางสายลุงแล้วก็สไลเดอร์สายลุงด้วยอ่ะทุกคน
พี่ฝนมาแกะพี่เอกทีเร็ว
เป็นอะไรอ่ะ
ติดอยู่เนี่ย
ติดอยู่ตรงไหนอ่ะ
ติดอยู่ตรงข้างทางเนี่ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปฮึบชึบฮึบชึบโอ้ดีนะเส้นทางสายลุงเขาไม่หายอ่ะ
เออมันทะลุขึ้นมาไง
กระโดดขึ้นมาเร็วเข้า
เฮ้อ
ขึ้นมาแล้วเราก็รีบไปกันดีกว่า
ข้างหน้านั่นอะไรอ่ะ
ข้างหน้านี่คือดวงดาว
อ๋อพระจันทร์ดวงดาว
ใช่แล้วพระจันทร์กับดวงดาวแสนสวยสีสันสดใสสุดน่ารัก
โหแล้วทางนั้นน่ะ
<laughs> ทางนี้คืออะไร
ต้องกระโดดอย่างนี้ไงกระโดดไขว้ไปไขว้มา
มันเริ่มเวียนหัวแล้วอ่ะทุกคน
เออเริ่มยากขึ้นนิดหน่อย
ไม่ใช่เริ่มเวียนหัวมากกว่าเพราะเราเนี่ยเดินทางกันมาไกลยาวไกลมาก
พี่เอกมีความรู้สึกว่าสีรุ้งอ่ะมันทำให้เรารู้สึกโอ้อือหือเวียนหัว
<laughs> เอาไว้อย่างนี้ดีกว่าให้เพื่อนมาเล่นนะดูท่าทางว่าจะง่ายมากเลยนะเนี่ยขอบอก
ใช่แล้วใครที่เล่นออบบี้แล้วไม่ค่อยผ่านเหมือนพี่เอกนะมาเล่นได้เลยผ่านแน่นอน
แล้วก็เล่นแข่งจับเวลากันใครถึงก่อนใครมาถึงเร็วที่สุดชนะ
จะดีเหรอ แล้ว
รับรองได้พี่ฝนชนะพี่เอกแน่นอน
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้ว
นี่คิดจะวิ่งไม่รอเลยเหรอเนี่ย
<laughs> ไม่รอใครบอกจะรอไม่เคยรออยู่แล้ว
โอ้โหไปซะเร็วเชียว
นี่ไงเดี๋ยว step เนี่ยวาง step ไว้ดีจุกจุกนี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
จุก จุกอะไร
นี่ไงจุกจุกหลบ
จุกหลบมีใครหลบใครที่ไหนตรงนี้
เอาไม่มีเหรอ
ไม่มี
นี่ไงพี่ฝนมาถึงแล้วพี่เอกไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้โหมันโค้งไปโค้งมา
อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วอดทนเอาไว้หน่อยนะพี่เอก
อดทนทำไมพี่เอกอยู่ข้างหน้าแล้ว
เอาไปอยู่ข้างหน้าตอนไหนโอ้ยอยากจะบอกว่าข้างหลังนี่มันหายว่าไปกับตานี่ถ้าล่วงลงไปแย่แน่นอนเลย
ถึงแล้วถึงแล้วพี่ฝนถึงแล้ว
เฮ้ยบันไดนั่นอีกนิดเดียว
เดี๋ยวก่อนอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้คือแสงเลเซอร์
ทำไมเลเซอร์อยู่กับพื้นน่ะ
เลเซอร์ก็อยู่กับพื้นไง
มาเร็วเข้ามาเร็วเข้า
โอ้อันนี้บันไดก็หายอีกแล้ว
นี่จะหายหมดทุกอันเลยเหรอ
<laughs> โอ้อีกนิดเดียวมาถึงเส้นชัยแล้วทุกคนข้างหน้านั่นเอง
ถึง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตกกระจายหมดเลย
อะไรอ่ะ
มันหาย
หายทั้งแผ่นเลย
อ๋ออะไรอะตกใจอะ
นี่ไง
อ๋อหาย
โอ้ยหายแต่ไม่หล่น
อ๋อหายเฉยเลยอะ
หายแต่ไม่หล่นเห็นป่ะ
โอ้ใช่หายแต่ว่าไม่หล่น
โอ้ใจหายเลยอ่ะ
หัวใจหายว่าไปกับตา
เอาเรารีบไปกันดีกว่า
ใช่เลยป่านนี้เพื่อนขึ้นไปถึงเส้นชัยแล้วละมั้ง
มาแล้วโอ้ระวังระวัง
โอ้เพื่อนมีอุปกรณ์เสริม
ถึงแล้ว
โอ้พื้นที่ชนะ
ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วของรางวัลเพียบเลย
อ๋อใช่แล้วเดี๋ยวโอ้ยตรงนี้เขามีอุปกรณ์เสริมให้เราเยอะแยะมากมายเป็นของรางวัลน่ะนะ
นี่แผ่นเหยียบสีเขียวปรึ๊ด
เอาพี่เอกเอาสีเขียวเหรอ
เอาก็สีเขียวดิ
เดี๋ยวพี่ฝนเอาสีแดงนี่แผ่นเหยียบสีสายลุงอันนี้เป็นสีแดงทุกคน
แล้วก็มีลวดกระโดดกับลวดวิ่งเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะฝั่งนี้มีด่านถัดไปด้วยอ่ะ
เฮ้ยพี่ฝนพี่เอกได้พร
ได้พรมมาเหรอ
มสายลุง
อ่ะเดี๋ยวไปนี่เขามีด่านถัดไปให้เราเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะเนี่ย
โอ้โหคนนี้เขาชอบสีลุ้งเป็นพิเศษหรือไงนะ
คนไหนอะคนที่สร้างอะเหรอ
ใช่แล้ว
ไหนไปเอาพรมมาจากไหน
นี่ไง
อ๋อเดี๋ยวพี่ฝนขอมั่งวันนี้ไงได้มาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะนั่งพรมแล้วก็บินขึ้นไปดูเส้นทางสีสายลุงที่เรากระโดดมาสำเร็จแล้ว
ใช่แล้วเราสามารถบินไปดูเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆได้ด้วยนะ
ใช่แล้วงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราทั้ง3คน4คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย